สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก 360 องศา Entertainment จำกัดนะคะ พบกับปอดรวีรินทิรานาทองบอดจรัสและทีมงาน เปิดพื้นที่ข่าวให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ค่ะ ยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันและกัน กดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคม กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะ วันนี้พาดหัวไว้ต้องโดนใจท่านผู้ชมหลายท่านแน่นอนนะคะ กับการค้นหาจุดที่ฟินสุดๆ ในการฉลองเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 นี้ทำไมต้องฟินสุดๆ แล้วทำไมต้องเลือกจุดด้วยแหมของแบบนี้มันต้องมีการวางแผนกันนะคะ วันนี้ปอก็เลยได้มีการรวบรวมค่ะว่าทั่วประเทศเนี่ยมีจังหวัดไหนมีพื้นที่ใดที่เขามีการจัดกิจกรรมงานเทศกาลสงกรานต์ที่ เรียกว่าฟินเวอร์นะคะฟินเวอร์ฟินธรรมดาไม่เอาต้องฟินเวอร์เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะรายงานให้ได้ทราบค่ะ เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้นี่ถือว่าเป็นการฉลองเทศกาลสงกรานต์เป็นครั้งแรกปีแรกหลังจากที่ยูเนสโกประกาศให้งานเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นมรดกโลกนะคะ โดยที่ในพื้นที่ต่างๆ ที่เตรียมจัดงานนั้นเขาก็จะยึด ตามหลักของวันหยุดยาวต่อเนื่องกันนะคะ ถ้าหากเป็นวันหยุดยาวตามปกติแล้วเนี่ยแน่นอนจะเป็นช่วงวันหยุดวันที่ 12 13 14 15 16อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราเริ่มไล่วันหยุดนะคะตั้งแต่ วันที่ 6 เมษายนก็จะเป็น 6 ยาวถึง 16 เมษายน เป็นวันหยุดยาวได้สำหรับคนที่วางแผนลาพักร้อนหรือว่าบริหารจัดการได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหยุดยาวนานถึง 9 วันเนี่ยเริ่มตั้งแต่20ถ้าเกิดจะเริ่มจากวันสงกรานต์นะคะคือ 13 จนถึง 21 เมษายน ก็ต้องมีการลาพักร้อนร่วมด้วยนะคะก็จะได้หยุดหลายวัน แล้วก็มีวันหยุดพิเศษอีกตามมติครม.คือ 12 เมษายนนะคะดังนั้นเนี่ยการวางแผนไปท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยจึงเป็นเรื่องที่น่าจะลุกขึ้นมาทำกันนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเราได้ให้ช่วงเวลาที่ดีๆ กับงานสงกรานต์ปีนี้ ซึ่งเป็นไฮไลท์จริงๆนะคะมรดกโลกที่คนไทยภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ เที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ สู้กับหน้าร้อนด้วยความเย็นสดชื่น แล้วก็ไปช็อปไปกินไปเที่ยว ไปพักโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์ต่างๆ กระจายรายได้ กระตุ้นตัวเลขเศรษฐกิจให้กับประเทศของเรานะคะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมมีการวางแผนไปที่ไหนอย่างไรบ้าง สงกรานต์ปีนี้แฟนข่าวที่น่ารักของปอไปฉลองกันที่ไหนนะคะ อย่าลืมส่งมาเล่าสู่กันฟังในใต้ไลฟ์นี้นะคะ ขาประจำของเรามาหรือยังเอ่ยรายงานตัวด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาแล้วกด Like กดแชร์ให้ปอและน้องๆทีมงานด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวปอจะนำทุกคนเข้าสู่คอลัมน์หลักเป็นประจำนะคะกับทั้งหมดภาพรวมเลยนะคะในวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะขอบพระคุณตราแม่ครัวองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวเศรษฐกิจการเมืองสังคมข่าวสิ่งแวดล้อมข่าวสุขภาพทั้งในและก็ต่างประเทศรวมทั้งสถานการณ์ด่วนปัจจุบันด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery โดยดร.อิทธิกรศรีจันบานสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิแปลงขยะให้เป็นเงินเข้ากระเป๋าด้วยรถรับซื้อขยะถึงบ้านต้อง Waste by Delivery ค่ะเราจะเริ่มกันเลยนะคะกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้ ใครที่เข้ามาเพื่อจะดูว่าโอ้โหโปรแกรมวันหยุดพักผ่อนยาวช่วงเดือนสงกรานต์จะไปที่ไหนกันดีนะคะก็คือเดือนเมษายนวันสงกรานต์เทศกาลมรดกโลกของเราเดี๋ยวปอจะสรุปทั้งในส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครแล้วก็ในส่วนของจังหวัดต่างๆทั่วประเทศด้วยที่โดดเด่นนะคะเผื่อท่านผู้ชมจะได้วางแผนกับครอบครัวได้ว่าวันหยุดยาวขนาดนี้เนี่ยเตรียมวางแผนการเดินทางจับจองที่พักเพื่อที่จะไปฟินเที่ยวสงกรานต์อาหารการกินอร่อยนะคะประเทศไทยของเราฝรั่งยังมาเที่ยวเต็มไปหมดคนต่างชาติมาเที่ยวเต็ม สงกรานต์นี้เขาต้องมากันจากทั่วโลกดังนั้นเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราไม่เที่ยวบ้านเราไม่ได้เลยนะคะไปเที่ยวกันไปจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจไปกินอาหารอร่อยๆพักโรงแรมดีๆราคาไม่แพงมากนะคะแล้วก็ไปสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปภาคเหนือกลางอีสานใต้แต่ละที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นไปแล้วฟินเวอร์ในช่วงสงกรานต์มีที่ไหนบ้างอดใจรอสักครู่ตอนนี้รอแฟนข่าวเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะระหว่างนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของข่าวต่างๆที่อยู่ในความสนใจเป็นประเด็นไว้ก่อนแล้วกันนะคะวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องของ พรรคเพื่อไทยนะคะที่มีความเคลื่อนไหวมากๆเลยค่ะเขาได้พูดถึงกรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เข้าพรรคเพื่อไทยในวันนี้ 26 มีนาคมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันทางด้านการเมืองมากๆเลยนะคะที่ต้องจับตาดูแล้วก็ขณะเดียวกันหลังจากที่มีการ ทำผลโพลของนิด้าโพลออกมาเมื่อวานสำรวจความนิยมของพรรคการเมืองว่าใครมาแรงใครรุ่งใครร่วงใครเป็นสถิติที่มีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์พุ่งขึ้นหรือว่าลดลงทั้งในส่วนของพรรคการเมืองแล้วก็ตัวบุคคลเมื่อวานปรายงานไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เป็นสีสันที่น่าจับตามากๆของพรรคเพื่อไทยด้วยที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเข้าไปที่พรรคนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่คืออะไรเหรอนะคะเพราะว่าท่านทักษิณเองเนี่ย ได้รับการพักโทษนะคะเนื่องจากเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องของ อายุ แล้วก็ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆนะคะแต่ทำไมถึงมาเคลื่อนไหวทางการเมืองก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย พันตำรวจเอกทวีก็เลยลุกออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเงื่อนไขพักโทษคุณทักษิณนั้นไม่มีข้อห้ามในการเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่อย่างใดโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพรวมนะคะที่เราได้เห็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองจับตาพรรคก้าวใหม่นับถอยหลังว่าจะยุบพรรค เหมือนก้าวไกลหรือไม่อย่างไรกรณีที่กำลังลุ้นกันอยู่ตรงนี้นะคะว่าจะยุบหรือไม่ยุบกันแน่กับพรรคก้าวไกลด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราจะรายงานเรื่องนี้ขณะเดียวกันตัวเลขการส่งออกของไทยเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังโตขึ้นดัน2เดือนที่ผ่านมาบวกถึง 6.7% เป็นความหวังของคนไทยนะคะตัวเลขการส่งออกสูงขึ้น ขณะเดียวกันมีการเลิกตรึงราคาน้ำมันดีเซลพลังงานจ่อทยอยปรับขึ้นหลังกองทุนน้ำมันหมดงบค่ะนี่เรื่องใหญ่อีกแล้ว กองทุนสำรองเนี่ยกองทุนที่จะช่วยเหลือเรื่องของงบประมาณเรื่องน้ำมันเนี่ยตอนนี้กองทุนหมดงบแล้วการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้พุ่งทะยานขึ้นไปตอนนี้จะเป็นอย่างไร นะคะเพราะว่าทางกระทรวงพลังงานเขาก็จ่อคิวไว้แล้วว่าจะต้องมีการปรับขึ้นหรือไม่เป็นเรื่องเงินทองทองในกระเป๋าของเรานะคะนอกจากราคาน้ำมันเรื่องของราคาทองคำบอกก็ยังคงรายงานอยู่หอมความดีแล้วก็บอลลูนข่าวก็ยังมากันเต็มครบเลยค่ะ ส่วน Digitalwallet 10,000 บาทตอนนี้ทุกคนรอมากๆเลยตกลงจะได้วันไหนกันแน่นะคะเพราะว่าการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดในวันนี้นี่อัปเดตมากๆเลยเขาบอกว่า มั่นใจมากเลยว่าจะแจกเงิน 10,000 บาทได้อย่างแน่นอนโอ้โหทั้งหมดนี้เราติดตามกันเลยนะคะกับคอลัมน์หลักเป็นประจำอยากเล่าข่าวนี้เริ่มกันที่สงกรานต์ปีนี้จะเย็นชื่นฉ่ำไปที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนกลางนะคะท่านผู้ชมค่ะกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีการเตรียมงานสยามพารากอน Ultrasonic Water Festival 2024 นะคะ เราเรียกว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยที่สยามพารากอน 9-16 เมษายนนี้ค่ะสยามพารากอน Ultrasonic Water Festival 2024 ค่ะ แล้วก็ยังมีงาน The Iconic สงกรานต์ Festival 2024 ที่ไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ปีนี้นะคะวันที่ 10-21 เมษายน แล้วก็มีมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ วันที่ 11-15 เมษายนนี้ถนนราชดำเนินกลางและพื้นที่ท้องสนามหลวงนี่คือในส่วนกลางส่วนกรุงเทพมหานครนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะมีที่ลานกิจกรรมสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกด้วยกับงานสยามสงกรานต์ Music Festival 2024 12-15 เมษายนนี้ แล้วก็ที่ RCA Central Park กับ วันที่ 13-15 เมษายนนะคะ แล้วก็ภาคเหนือ เป็นที่ไหนบ้างเมื่อสักครู่นี้ภาคกลางตอนนี้ภาคเหนือแล้วท่านผู้ชมอยากจะไปภาคไหนนะคะแต่ละภาคก็มีงานใหญ่ๆอยู่ในส่วนกลางกรุงเทพเมื่อสักครู่ได้รายงานไปนะคะนี่ยังไม่นับรวมเขตทุกเขตเขาก็จะมีงานเทศกาลสงกรานต์ของเขาอยู่แล้วนะคะ งานปีใหม่เมืองทางเหนือเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่เมืองเชียงใหม่นี้ทั่วเมืองเลยทีเดียวนะคะ 1-15 เมษายน ที่เชียงใหม่เริ่มงานสงกรานต์บรรยากาศเริ่ม 1-15 เมษายนท่านผู้ชมคะใครอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ได้ทราบตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะที่ เชียงใหม่เนี่ยเขาจะมีหลายจุด อย่างในเมืองเชียงใหม่เองแล้วก็ที่วัดพระธาตุศพฝาง นะคะแล้วก็มีที่ วัดเจดีย์เหลีย แล้วก็ มีลานม่วนใจเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตด้วยมีงานสงกรานต์ festival ยิ่งใหญ่อลังการนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็มีที่กำแพงเพชร เขาก็จะมีเกาะกลางแม่น้ำปิงค่ะที่ลำปางอยู่ที่ลานสนามหน้าพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้เมืองลำปางมิวเซียมลำปางนะคะ แล้วก็ที่สุโขทัยเขาก็จะมีประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮงส่งน้ำเจ้าหมื่นด้งที่ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัย แล้วก็ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระยาลิไทยและอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยก็จะมีงานประเพณีส่งน้ำโอยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยด้วยนะคะ ที่ถนนข้าวต่อก็มีนะคะที่สุโขทัยส่วนพิจิตรเขาก็จะมีอยู่ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองอุทยานเมืองเก่าจังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็ที่จังหวัดแพร่อยู่ที่ข่วงวัฒนธรรมเมืองแพร่นะคะพิษณุโลกอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระขุนศรีอินทราทิตอำเภอนครไทย ในทุกจังหวัดเนี่ยเขาจัดทั่วทุกจังหวัดอยู่แล้วแต่ปอยกตัวอย่างที่เป็นจุดแลนด์มาร์คมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะแล้วก็ที่จังหวัดน่านก็จะมีตลาดเทศบาลศรี พนมมาศนะคะแล้วก็มีที่ธนาคาร กสิกรไทยถนนสุมนเทวราชแล้วก็บนถนนข้าวแตนด้วยกรุงเทพมีถนนข้าวสารนะคะที่จังหวัดน่านมีถนนข้าวแตนที่เชียงรายก็อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายเขาก็จัดทั่วเมืองแล้วก็ทั่วจังหวัดเขาอยู่แล้วกับประเพณีป๋าเวณีปีใหม่เมืองทางภาคอีสานก็มีขอนแก่นนะคะถนนข้าวเหนียวขอนแก่นนะคะสกลนครก็จะมีที่พระธาตุเชิงชุมวรวิหารมุกดาหารก็อยู่บริเวณจวนผู้ว่าหลังเก่า หอนาฬิกาวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะคะแล้วก็บุรีรัมย์วัดกลางพระอารามหลวง นครพนมก็จะมีลานพนมนาคาแล้วก็ลานกิจกรรมพญาศรีสัชนาคราช พระยาศรีสัตนาคราชค่ะอุดรธานีก็บริเวณทุ่งศรีเมืองอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะบึงกาฬอยู่ที่ริมถนนริมโขงถนนข้าวเม่าเทศบาลเมืองบึงกาฬ นะคะแล้วก็จะมีที่สุรินทร์หน้าเทศบาลเมืองสุรินทร์กับงานมหาสงกรานต์เทศบาลเมืองสุรินทร์ หาบน้ำเขื่อนฮดธาตุพระธาตุชัยภูมินะคะที่อำเภอแก้งคร้อแล้วก็ที่วัดศรีโพชัยอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะส่วนอุทยานแห่งชาติภูเรือก็จัดงานเหมือนกันนะคะที่จังหวัดเลย นครราชสีมาจะมีขบวนแห่เริ่มจากวัดพระนารายณ์มหาราชวัดในเขตประตูเมืองถึงประตูชุมพลอำเภอเมืองนครราชสีมาแล้วก็มีเทศกาลสงกรานต์เฟสติวัลที่ตลาดน้ำบึงหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมาด้วยตอนที่ยโสธรก็มีอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองยโสธรนะคะภาคกลางรายงานไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ถ้าเป็นวัดนี่ก็จะเป็นวัดเพชรสมุทรวรวิหารอำเภอเมือง นนทบุรีจะมีที่วัดปรมัยยิกาวาสอำเภอปากเกร็ดค่ะสุพรรณบุรีก็ถนนอาทิวรานะคะสมุทรปราการอยู่ที่อำเภอพระประแดงวัดกลางสวน แล้วก็ สมุทรสาครวัดบ้านไร่เจริญผลเขาก็จัดงาน สงกรานต์สมุทรสาครสิงห์บุรีก็มีวัดโพเก้าต้นค่ะ แล้วก็ที่เพชรบุรีนะก็จะมีหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำนะคะแล้วก็พระนครศรีอยุธยานี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่อ่างทองถนนข้าวสุกโอ้มีถนนข้าวสารมีถนนข้าวเหนียวแล้วก็มีถนนข้าวสุกตั้งชื่อกันเท่เก๋มากแล้วก็มีปทุมธานีกับงาน ESC Park รังสิตนะคะประจวบคีรีขันธ์ที่ตลาดนัดแพไม้อำเภอหัวหินราชบุรีก็มีค่ะกับงานมหกรรมสงกรานต์ถนนข้าวไข่เจียวเมืองราชบุรีโอ้ถนนข้าวสารข้าวเหนียวข้าวสุกข้าวไข่เจียวก็มีนะคะแล้วก็มีสงกรานต์นครปฐมถนนข้าวสุกเหมือนกันอำเภอวิเศษชัยชาญลพบุรีก็จะมีบริเวณถนนต้นสนตลอดสายเลยค่ะในพื้นที่อำเภอเมือง ภาคตะวันออกก็มีประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนโอ้เยอะมากเลยท่านผู้ชมค่ะ ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ไปที่ภาคใต้สุราษฎร์ธานีก็จะมีงานซอยจุฬาอำเภอเมืองค่ะ แล้วก็มีที่สงขลาถนน ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีระนองนะคะสวนสาธารณะศรีธรรมโศกราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชว้าว เรียกว่า สงกรานต์ปีนี้ปอมาเปิด ตารางให้ดูว่าแต่ละจังหวัดเขาก็มีจุดไฮไลท์รอต้อนรับนักท่องเที่ยวจาก ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ สำคัญที่สุดก็คือต้องเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุข เมาไม่ขับเมาไม่ขับเลยนะคะอันนี้ต้องปลอดภัยนะคะแล้วก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาประเพณีอันดีงามงดงามนี้ให้กับลูกหลานเราได้สืบทอดเพราะตอนนี้เราเป็นมรดกแล้วนะคะมรดกโลกแล้วสำหรับงานเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยน่าภูมิใจสุดๆเลยค่ะเอาล่ะตอนนี้เราไปดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีความเคลื่อนไหวจากหลายภาคส่วนมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่อย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยบอกว่าตนเองจะเข้าพรรคเพื่อไทยแน่นอนทราบข่าวจากสสจำนวนมากแล้วคิดว่าสสของพรรคกว่า จะต้องกว่าครึ่งจะต้องมาแน่นอนนะคะก็มาต้อนรับอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านก็เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จของพรรคมาอย่างนั้น ในขณะเดียวกันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ย พักโทษแล้วไม่เคลื่อนไหวการเมืองนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมา ชี้แจงเลยนะคะบอกว่ากรณีนี้เนี่ย แม้ว่าจะทำให้เกิดความเคลือบแคลงใจอะไรก็ตามแต่นะคะ ท่านก็ยืนยันว่าปกติแล้วจะดูแค่หลักเกณฑ์การคุมประพฤติการพักโทษก็อยู่ในเรื่องของโทษของกรมราชทัณฑ์ยังอยู่ในเงื่อนไขของการเป็นนักโทษเพราะกรมราชทัณฑ์จะไปลดโทษให้ใครไม่ได้แต่ว่ามีกระบวนการเรียกว่าบริหารโทษการพักโทษหรือการใช้ที่คุมขังอื่นในกฎหมายกรมราชทัณฑ์และของกฎกระทรวงด้วยโรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่คุมขังนักโทษเมื่อไปนอนโรงพยาบาลก็หักจากการต้องโทษแต่หากถามนักโทษอยู่โรงพยาบาลกับเรือนจำนักโทษอยากอยู่เรือนจำมากกว่าอยู่โรงพยาบาลมันลำบากว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ชี้เงื่อนไขว่าการพักโทษนั้นไม่มีข้อห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่อย่างใดนี่คือเสียงของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะไปจับตาพรรคก้าวใหม่นับถอยหลังยุบพรรคจะเหมือนกับการจับตามองกับพรรคก้าวไกลด้วยนะคะล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าก็เปิดเผยก่อนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการโอนธุรกิจกองทัพในประเด็นกกต.ยื่นคำร้องยุบพรรคก้าวไกลปมแก้ไขมาตรา 112 ว่าตอนนี้ไม่ทราบรายละเอียดความคืบหน้าทางคดีทั้งนี้ก็ขอให้ไปถามนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคน่าจะได้คำตอบมากกว่านะคะขณะที่นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสพรรคก้าวไกลพูดถึงกระแสข่าวกรณีนายธนาธรได้ใช้ช่วงเวลาหนึ่งพูดคุยกับสสของพรรคโดยประเมินเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลว่าพรรคอาจจะถูกยุบแน่นอนว่าอาจจะเรียกว่าการมีข่าวหลุดออกมานะคะมีหลายข้อที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอย่างเช่นกระแสข่าวพรรคสำรองที่ตั้งไว้รองรับว่าพรรคก้าวใหม่เนี่ยยืนยันไม่ได้มีการพูดในที่ประชุมสสอย่างแน่นอนค่ะยอมรับว่ามีการพูดเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะออกมาทางใดก็ตามเตรียมพร้อมทุกขั้นตอนซึ่งประเมินไม่ว่า ยุบพรรคกับไม่ยุบพรรคและพรรคไม่ได้พูดคุยกับถึงความน่าจะเป็นว่าจะออกมาที่ทางใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้คุยว่าจะยุบหรือไม่ยุบไม่ใช่คำพูดนั้นแน่นอนบอกมาอย่างนี้ขณะเดียวกันก็ปลุกใจสส44 คนให้ก้าวไปด้วยกันนะคะสำหรับการประชุมสามัญประจำปีของพรรคก้าวไกลตามกฎหมายที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนเมษายนก็จะเป็นการประชุมปกติโดยยังไม่มีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรคและเท่าที่ทราบในขณะนี้ยังมีการพูดคุยว่าจะเสนอให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมานั่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนื่องจากก่อนหน้านี้นายชัยธวัฒน์เคยให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้นนะคะเอาละค่ะนั่นคือบรรยากาศของการเมืองที่ปอจะต้องหยิบยกมารายงานบ้างนะคะเพราะว่าสลับสับเปลี่ยนกับข่าวอื่นๆให้เราได้ก้าว ทันข่าวไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวอย่างแน่นอนค่ะไปเรื่องของเศรษฐกิจบ้างนะผู้ชมคะล่าสุดเลยตัวเลขการส่งออกของไทยเดือนกุมภาพันธ์ เป็นตัวเลขบวกขึ้น 6.7% ติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ คุณกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงตัวเลขส่งออกเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มูลค่าอยู่ที่ 23,384.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 3.6% ขยายตัวเป็นบวกต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 7 ติดต่อกันค่ะแต่เมื่อคิดเป็นเงินบาทมีมูลค่าอยู่ที่ 827,139 ล้านบาทนะคะ การนำเข้ามีมูลค่า 23,938.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 3.2% คิดเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ 856,508 ล้านบาทค่ะขาดดุลการค้ามูลค่า 554 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ 29,369 ล้านบาทรวม 2 เดือนในปี 67 นี้นะคะการส่งออกมีมูลค่าถ้าเป็นตัวเลขดอลลาร์สหรัฐจะอยู่ที่ 46,034.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 6.7% คิดเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ 1,611,719 ล้านบาทนะคะนำเข้ามูลค่าจะอยู่ที่ 49 อยู่ที่ 49,346.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 2.9% คิดเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ 1,747,195 ล้านบาทก็ทำให้ขาดดุลการค้าอยู่ที่ 3,311.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ 135,476 ล้านบาท เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราเห็นนี้ก็ มีแนวโน้มเรื่องของการปรับตัวตัวเลขการส่งออกพุ่งสูงขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันตัวเลขของน้ำมันนี่สิท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าล่าสุดเลยนะคะคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอกว่างบกองทุนน้ำมันกำลังเขาเรียกว่าหมดงบอ่ะก็เลยกำลังจะต้องมีการพิจารณาจ่อปรับค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นก่อนจะไปตามเรื่องนี้ท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ปอและน้องๆทีมงานหลังกล้องด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาแล้วกดไลค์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 ให้กำลังใจพวกเรากดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคม เป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเราจะได้ให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อนๆเราด้วยนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆทีมงานหลังกล้องค่ะ ท่านผู้ชมคะกองทุนน้ำมันนะคะหมดงบแล้วก็จ่อว่าจะมีการทยอยปรับขึ้นราคาน้ำมันเรื่องนี้เป็นอย่างไรเราไปดูกันนะคะ สถานะกองทุนน้ำมันคาดว่าจะติดลบระดับ 1,000 ล้านบาทภายใน ขออภัยค่ะ 100,000 ล้านบาทนะคะ จะมีการติดลบระดับอยู่ที่ 100,000 ล้านบาทภายในวันที่ 31 มีนาคมเพื่อหาแนวทางในการบริหารที่จำเป็นต้องอาศัยกลไกจากกระทรวงการคลังโดยการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่ลดลง 1 บาทต่อลิตรในการช่วยตรึงราคาดีเซลควบคู่กับกลไกกองทุนน้ำมันอย่างไรก็ตามทางระดับผู้บริหารเริ่มหารือเบื้องต้นกับกรมสรรพสามิตซึ่งอยู่ระหว่างที่ ต้องพิจารณาว่าหากยังคงลดในอัตราเดิมจำเป็นจะต้องปรับเพดานราคาดีเซลเพิ่มขึ้นเกิน 30 บาทต่อลิตรค่อนข้างจะมากแต่จะใช้วิธีทยอยปรับขึ้นนะคะเขาจะใช้วิธีทยอยปรับขึ้นครั้งละ 0.50 ถึง 1 บาทต่อลิตร โดยดูช่วงจังหวะของราคาน้ำมัน แล้วก็จะปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนค่ะ นะคะอันนี้ย้ำปรับเป็นขั้นบันไดเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะได้เวลาที่เราจะไปติดตาม คอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่แล้วนะคะกับหอมความดีค่ะ หอมความดีในวันนี้ในภาพเป็นร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณนะคะ ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพักก็มีคุณสักไกรเลิศสิริอายุ 43 ปีนำกระเป๋าเงินแบบผู้หญิงสีน้ำเงินภายในมีเงินหมื่นกว่าบาทและเอกสารทางราชการมาส่งบอกว่าเก็บได้ โดยคุณสกไกรเลิศสิริมีอาชีพทำนาค่ะวันนี้ไปกดเงินที่ตู้ ATM ในห้างสรรพสินค้าแล้วไปพบกระเป๋าสีน้ำเงินตกอยู่ที่พื้น แล้วในนั้นมีสตางค์ด้วยก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ส่งคืนเจ้าของได้แบบนี้น่ารักมากๆเลยย้ำอีกครั้งนะคะ คุณสกไกรเลิศสิริพี่คือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะไปต่อกันที่ราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันเลย วันนี้นะคะราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 37,300 บาทขายออกบาทละ 37,400 บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 36,626 บาท56 สตางค์ขายออกบาทละ 37,900 บาทค่ะ แล้วก็ราคาน้ำมันเบนซินออกเทน 95 ลิตรละ 47 บาท 4 สตางค์แก๊สโซฮอล์97 ลิตรละ 49 บาท 44 สตางค์แก๊สโซฮอล์ E85 ลิตรละ 36 บาท 79 สตางค์กลุ่มของดีเซลมีดีเซลซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล B7 41 บาท 24 สตางค์ต่อลิตรดีเซล B7 ลิตรละ 29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร B20 ลิตรละ 29 บาท 94 สตางค์ค่ะเอาละค่ะนั่นคือการรายงานข่าวของเราตอนนี้เราไปดูกันว่าแฟนข่าวของเรามีใครเข้ามาทักทายกันบ้างเอ่ยอย่าลืมส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน คุณสุมาลีเรืองคล้ายมาทักทายสวัสดีค่ะ คุณ ภารวดีสวัสดีค่ะคุณปอและทีมงานภาพและเสียงชัดเจนมากขอบคุณนะคะที่รายงานเข้ามา คุณจุลีรักษ์บอกว่าขออัปเดตเทศกาลสงกรานต์ไปถึงไหนแล้ว นะคะเพราะว่าอารมณ์แบบสุดฟินไปเลยใครๆก็ชอบเทศกาลสงกรานต์เมื่อสักครู่ตอนเริ่มต้นรายการรันไปแล้วนะคะว่ามีจังหวัดไหนบ้างดูย้อนหลังได้หลังจบนะคะคุณจุลีรักษ์นะคะ แล้วก็มีคุณการธิดาสวัสดีครับคุณปอและทีมงานนะคะทักทายเข้ามาแบบนี้น่ารักสุดๆเลยขอบพระคุณแฟนข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยปอด้วยนะคะแล้วเรามาติดตามประเด็นข่าวต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกคนและขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอขอบพระคุณ Waste Bar Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste Bar Delivery ค่ะพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่นะคะกับปอวิรินทิรานาทองบัจจนาและทีมงานสวัสดีค่ะ